ข้อ ควรระวังนะครับต้องพันให้พันเนี่ยฮะพันตรงนี้นะครับ ให้ มิดเลยนะครับให้มิดตรง ตรงนี้เลยนะครับนี่ให้มิดตรงจุก ให้โผล่มาแค่ตรงนี้ก็พอนะครับนี่ นะครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นหนูกัดเละแน่นอนครับผมลองแล้วครับนี่ นี่ฮะตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรนะครับศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้านะครับผม วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีนะครับ ทำกันกัดนะครับแบบลดต้นทุนนะครับผม แบบลดต้นทุนนะครับทำเป็นทำยังไงไปชมกันเลยครับผม ขั้นตอนนะครับการทำกันกัดจุกน้ำหนูนะครับ มาเลยครับผม ขั้นตอนนะครับ กันกัดลดต้นทุนของเรานะครับ อันดับแรกนะครับผมจะใช้นะครับนี่ นะครับ ลวดขาวนะครับลวดขาวขนาด สิบหก ทับหนึ่งนะครับ สิบหกทับหนึ่งนะครับซื้อมานะครับ นี่ครับ สิบหกทับหนึ่งก็จะนี่ครับสัญลักษณ์มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ลวดขาวนะครับนี่ลวดขาว สิบหกทับหนึ่งนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับอุปกรณ์เราก็จะมีคีมนะครับนี่คีมนะครับ คีมแล้วก็เรานำลวดนะครับลวดมานะครับ นี่ ลวดมาตัดประมาณ เอาใช้คีมนี้ครับตัดนะครับประมาณเอ่อ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ประมาณ ห้าสิบห้าเซนนะครับประมาณห้าสิบห้าเซนนะครับผม เราก็ตัดเลยนะครับนี่ผมวัดไว้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลวดตัดเลยนะครับ นี่ตัดอย่างนี้ครับอันนี้ผมตัดเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ผมตัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เราใส่ถุงมือก่อนนะครับ นะครับ อุปกรณ์นะครับนี่คือ อ่าจุกกระต่ายนะครับ แบบลดต้นทุนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น อ่าจุกกระต่ายแบบชุบสเตนเลสนะครับ จะเป็นขนาดนะครับ แอล เอ นะครับ นี่สั่งมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ สายยางขนาด แปดมิลนะครับทำไมผมถึงให้ตัดแปดมิล แปดมิลก็ประมาณ นิ้วชี้หนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบไปอย่างนี้ นี่ครับ การเตรียมอุปกรณ์การทำ จุกน้ำลดต้นทุน ทำไมผมถึงทำตรงนี้ เพราะว่าเราจะมีที่จับอย่างนี้นะครับ เวลาขันนะครับ อ่า อันนี้เตรียมไปแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราตัดเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เราก็จับทาบไว้อย่างนี้เลยครับผมนี่ จับทาบไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ ถ้ามือใครไม่แข็งเราก็จับเอาครีมจับอย่างนี้เลยนะครับ นี่จับครีมอย่างนี้เลย แล้วก็หักมันลงมาอย่างนี้ปุ๊บนี่ งอเลยครับ นี่ครับ นี่เราจะพัน จนกว่านะครับ จนกว่ามันจะ หุ้มนะครับ หุ้มตรงนี้นะครับ นี่ หุ้มตรงนี้นะครับ นี่นี่ครับ พันจนกว่าหุ้มตรงนี้นะครับนี่ครับ หุ้มจุกของเรานะครับ เพราะว่าหนูฟันเขาคมนะครับ เราต้องเราต้องหุ้มตัวนี้ให้ได้นะครับ ให้ให้มิดเลยนะครับ ผมเคยทำ พันสองสามรอบนะครับ แต่ หนูเขาแทะจน จนตัวนี้ขาดไปเลยนะครับเนี่ยครับ ผมก็เลยต้องทำใหม่ พันประมาณสอง สี่หกแปด เก้าเกลียวนะครับ นี่พันประมาณนี้นะครับ นี่ พันปุ๊บเสร็จ แล้วก็งอลงมาเลยครับนี่ เอาอันนี้ออก งอลงมาเลยครับปึ๊บ นี่ ตัวนี้ก็งอมาเลยนะครับ งอปุ๊บนะครับ แล้วก็ถอดออกปุ๊บนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ถอดปุ๊บ แล้วก็จะได้นะครับ นี่นี่ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่ะ ได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกัดแบบลดต้นทุนนะครับ ไม่แพงนะครับ ผมเคยใช้ตัวนี้เล็กแล้วครับ ไม่ไหวครับ หนูขาดขาดแน่นอนครับ ใช้ตัวนี้คือผมทดลองแล้วประมาณหนึ่งเดือนถือว่าใช้ได้นานนะครับ ข้อ ควรระวังนะครับ ต้องพันให้พันเนี่ยฮะพันตรงนี้นะครับ ให้ มิดเลยนะครับ ให้มิดตรง ตรงนี้เลยนะครับนี่ ให้มิดตรงจุก ให้โผล่มาแค่ตรงนี้ก็พอนะครับนี่ นะครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นหนูกัดเละแน่นอนครับ ผมลองแล้วครับ นี่ นี่ฮะตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมเช่นเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ